วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของยักษ์ใหญ่
คืออะไรคะเนี่ย
ของอะไรก็ไม่รู้แต่เราต้องให้พ่อแม่ช่วยแกะนะคะเพราะมีสกอตเทปหนูแกะเองไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณแม่ช่วย
<laughs>
ไม่แกะให้หนูหน่อย
มันคือเข้าใจว่าเป็นเยลลี่
ได้
เยลลี่เฉยๆแหละ
เป็น fruity gummy ค่ะ
อืม
แต่มันเป็นรูปแบบอันใหญ่มากน่าจะเป็นจิ๊กซอว์
อืมแล้ววันนี้เราระหว่างที่รอแม่แกะ
เฮ้ยนี่ไงแม่เขาบอกว่ามี จิ๊ก
ให้แกะใช่ไหมคะแล้วจะดูว่าข้างในมันจะเป็นจิ๊กซอว์รูปอะไรเนี่ยเขาบอกมา
อ่า
อะไร
โอเคอ่ะเดี๋ยวลองไปดูตอนแกะกันก่อนเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวคุณแม่แกะให้แล้วพี่เอ๋ก็แกะ
แม่เดี๋ยวหนูแกะหน่อยให้ไหม
ได้
แม่โอเค
อ่ะ นี่ไงมันเป็นช่องช่องเห็นไหม
นี่ไง เราแกะ
ดูใกล้ๆให้คุณพ่อดูใกล้ๆก่อนให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก่อน
หนูอยากแกะ
แกะเลย
โอเคดูนะเพื่อน
ลองดูสิพี่อาจจะเอาช่องไหนก่อน มันมีเลข1ถึง
เอาเลขหนึ่ง
1อะไรอ่ะ23เหรออ่ะพี่เอาเลขไหนบอกเพื่อนก่อน
เอาให้พ่อดูก่อน
เอาเลขหนึ่ง
<laughs> เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อ่า
แต่ว่าแกะไม่ได้
เลข1อ่ะแกะนี่แกะตรงนี้ค่ะนี่ตรงนี้ มือ ยากอยู่นะมันแข็งอะค่ะเดี๋ยวคุณแม่ช่วยนิดนึง
เพียงขาหนูเคยเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่ ยังไม่เคยค่ะครั้งแรกเลยอ่ะดึงมาทางนี้ลูก
<laughs> อ่า
แกะดูเป็น
อ่าเอามันต้องขาดเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะเลยเหรอ
ใช่อุ้ยนี่ไงแต่ละช่องก็มี
อ่าได้เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรพี่เอามาดูก่อน
เป็นอะไรเป็นอะไรโชว์เพื่อนมีอันเดียวค่ะดูอันนี้เป็นสตรอเบอรี่
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยว
มันเป็นลูกอม
เรา โอเคเดี๋ยวเราไปแกะให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปทำอย่างอื่น
เป็นกัมมี่ ให้เลือกอีกอันหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าเพียงเอาไหนดีครับ
อันไหนดีคะ
พ่อชอบเลข14
เอา14หา14ให้พ่อ
ไอ้ 14ไหนนะ
14 14เลข1กับเลข4อ่ะต้องหันเลขให้ลูกก่อนนะคะลูกเลข1กับเลข4ตรงไหนเลข1กับเลข4
อ่าเลขให้ดูก่อนนะ
1กับ4 1กับ4 1กับเฮ้ย
เนี่ย
อ่าเก่งอ่าแกะแกะแกะ
เก่งมากก็ดึง ช่วย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
โอเคมาเป็นรูปนี้
นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ
เนี่ย
เยอะมาก
ที่ได้มาก็คือได้มาพวกนี้
ใช่ค่ะเยอะมาก
อยากกินแล้วว่าแม่
อ่าลองกินดูลองกินดู
กินไหมมันจะอร่อย
โชว์ให้เพื่อนๆมันแข็งๆเนี่ย
ครับ มันแข็งใช่ไหม
เราไม่เคยกินยี่ห้อนี้
ด้วยเยลลี่
โอเค
กัมมี่เอาโชว์เพื่อนหน่อยอร่อยไหมเหนียวหนึบ
งา แข็งแต่ว่ามันก็แบบอร่อยนะมันโอมี่ แบบ
กัมมี่
แข็ง
แข็ง
พาไปแช่ตู้เย็นมา
ฟันหักไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปต่อพี่อาจจะไปต่อกันในคลิปทำอะไรนะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาพวกนี้นะครับเอาไปทำ
เอา
เขาเรียกอะไรนะ
แช่เลยนะ
แช่
เค้ก
แช่สไปซ์
แช่สไปซ์แช่ช่องฟิตนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวอันอื่น
เอาฝากเพื่อนก่อนฝากเพื่อนก่อนฝากห้องฝาก
เอาเพื่อนกดติดตามกำลังใจให้กับคนอื่นด้วยนะคะ